กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับตำไปดู Apple Arcade อี พี สอง สัปดาห์นี้เนี่ยเราก็จะมาแนะนำเกมที่จะช่วยเยียวยาจิตใจนะครับให้กับใครหลายๆคนที่อาจจะเครียดกับสถานการณ์ในช่วงนี้ เกมนั้นเนี่ยก็มีชื่อว่า Cozy Grove หรือว่าแปลเป็นไทยแบบตรงตัวนะฮะก็จะประมาณว่าป่าแห่งความอบอุ่นนั่นเอง เห็นไหมว่าแค่ชื่อก็ละมุนแล้วโดยเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Life Simulation ถูกพัฒนาโดยสตูดิโอที่ชื่อว่า Spy Fox แม้ว่าผลงานจะยังไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าแนวทางในการผลิตก็ค่อนข้างชัดเจน นั่นคือการมอบความสุขให้กับผู้คนผ่านเกมของพวกเขา ซึ่งใน Cozy Grove เนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ใช้ชีวิต Slow Life ร่วมไปกับเพื่อนบ้านที่เป็นภูตผีในเกม ปลูกต้นไม้ ตกปลา ตกแต่งที่อยู่อาศัย รวมไปถึงทำภารกิจที่จะเปลี่ยนไปในแต่ละวันเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับคนบนเกาะ และปลดล็อกเหตุการณ์ครับ หรือกิจกรรมใหม่ๆ ถ้าใครยังไม่เห็นภาพเนี่ยก็ให้นึกถึง Animal Crossing เพราะว่าสองเกมนี้เนี่ยจะมีรูปแบบ gameplay ที่คล้ายๆกันเลยเราได้รับบทเป็นลูกเสือโลกวิญญาณนะครับที่ถูกส่งมาตั้งแคมป์บนเกาะผีสิงที่มีชื่อว่า Cozy Grove ดินแดนป่ารกร้างไร้ซึ่งระบบสาธารณูปโภคหรือว่าเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆแถมยังเต็มไปด้วยวิญญาณสิ้นหวังประจำพื้นที่ซึ่งเหล่าลูกเสือทุกคนที่ถูกส่งมาที่นี้เนี่ยจะมีคติประจำใจว่า all those who are lost deserve kindness แปลเป็นไทยก็คือเหล่าผู้หลงทางล้วนควรได้รับความเมตตานั่นหมายความว่าหน้าที่หลักๆของเราบนเกาะนี้นะครับก็คือการช่วยเหลือเหล่าวิญญาณที่สิ้นหวังและนำความสุขรวมไปถึงสีสันกลับมาสู่เกาะ Cozy Grove นั่นเอง โดยระบบในเกมหลักๆนะครับจะไม่แตกต่างกับเกม Life Sim ทั่วไปสักเท่าไหร่ เริ่มต้นมาเนี่ยผู้เล่นก็จะมีเพียงแค่เต็นท์และกองไฟพูดได้ที่จะคอยให้คำแนะนำการดำเนินชีวิตในป่าแห่งนี้ เรียกได้ว่ามีแค่เสื่อผืนหมอนใบ โดยระบบเวลาในเกมเนี่ยก็จะเหมือนกับชีวิตจริง มีกลางวันกลางคืน และจะถูกตัดขึ้นวันใหม่ทุกๆตีห้าของแต่ละวัน ทุกๆวันนะครับเราจะต้องออกสำรวจป่าบนเกาะนี้เพื่อเก็บสะสมวัตถุดิบสำหรับใช้ประกอบอาหารและคราฟอุปกรณ์หรือว่าของแต่งบ้าน ซึ่งการกระทำต่างๆเหล่านี้นะครับจะทำให้เราได้รับโอคอยหรือว่าเงินสำหรับซื้อของในเกม และทำให้เลเวล Soul Scout ของเราสูงขึ้น ส่งผลให้เราปลดล็อกได้เจอเพื่อนบ้านหน้าใหม่ๆ รวมถึงมีเงินไปซื้อสิ่งปลูกสร้าง เช่นเสาไฟโต๊ะกินข้าว หรือจะปลูกต้นไม้เพิ่มสีเขียวสักหน่อยเพื่อปรับปรุงเกาะแห่งนี้ให้ดูดียิ่งขึ้นไปอีก สิ่งหนึ่งนะครับที่ดูจะแตกต่างกับ Animal Crossing และเป็นสิ่งที่ผู้เล่นหลายๆคนชื่นชมในเกมนี้ ก็คือรายละเอียดเนื้อเรื่องของเพื่อนบ้านของเรา ซึ่งเป็นภูตผี ทุกๆวันนะครับวิญญาณเหล่านี้จะประสบปัญหาที่แตกต่างกันไป และมาขอความช่วยเหลือ Soul Scout อย่างเรานั่นเอง ซึ่งภารกิจเนี่ยก็จะมีหลากหลายครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นการตามหาของบางอย่าง เช่นตามหาพัสดุตกหล่นให้กับบุรุษไปรษณีย์หน้าตาเหมือนหมีแถมมีเชือกมัดกล่องผูกเอวติดไว้ด้วย โดยของพวกนี้เนี่ยก็จะถูกซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆบนเกาะ ซึ่งค่อนข้างรกเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าใครหาไม่เจอจริงๆเนี่ยก็สามารถกดดูคำใบ้ตรงมุมขวาบนได้ และเมื่อเรานำของมาให้ตามคำขอของวิญญาณเหล่านี้ได้แล้วนะครับ พวกเขาก็อาจจะเล่าเรื่องบางอย่าง ซึ่งเป็นอดีตของตัวเองให้เราฟัง เป็นเหมือนกับการเก็บจิ๊กซอว์เรื่องราวปะติดปะต่อไปเรื่อยๆฮะเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี แถมยิ่งหัวใจของวิญญาณมากขึ้นเนี่ยพื้นที่ในบริเวณนั้นก็จะอุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามตามไปด้วย เช่นเดียวกับเลเวลของเราครับ เมื่อยิ่งสูงขึ้นวิญญาณเพื่อนบ้านตามพื้นที่ต่างๆบนเกาะก็จะโผล่ขึ้นมามากขึ้นเพื่อขอความช่วยเหลือจากเรานั่นเอง จุดแข็งอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้นะครับ นั่นก็คือ Direction หรือว่าแนวทางการนำเสนอทั้งภาพ เสียง และรูปแบบ gameplay ที่ไปในทิศทางเดียวกันครับ โดยเฉพาะงานภาพที่ทีมงานคุยว่าเป็นการวาดมือ ซึ่งมักจะให้ความรู้สึกที่ดีกว่า จากวิดีโอตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นกันแล้วว่าสวยงามและก็น่ารักน่าชังจริงๆ รายละเอียดสิ่งของต่างๆบนเกาะแม้จะดูรกนะครับ แต่ก็ให้บรรยากาศ cozy ตามชื่อเกม แถมเมื่อตัวละครนะครับเข้าไปอยู่ท่ามกลางดงต้นไม้หรือว่าสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยวัตถุรอบๆตัวเราก็จะกลายเป็นโปร่งใสฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะดูรกเกินไปหรือว่ามองตัวละครไม่เห็น โดย Cozy Grove นะครับก็จะมีให้เพื่อนๆโหลดไปเล่นกันได้แล้วใน Apple Arcade ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองดูได้ เป็นเกมน่ารักน่ารักนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลามากนัก เพราะว่าในแต่ละวันก็จะมีกิจกรรมให้ทำจำนวนจำกัด ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นครับ ถือเป็นเกมเล็กๆ เล่นชิลๆมีติดเครื่องไว้พักผ่อนสั้นๆ ก่อนไปทำงานอื่นได้ดีทีเดียว